ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ที่น่ารักกันทุกคนนะครับและในวันนี้ทางช่อง JOSEY X9 จะพาทุกคนมาเล่นในโหมดซอมบี้ที่เข้ามาใหม่นะครับและในโหมดนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นด้วยกันดูว่าโหมดนี้จะน่ากลัวหรือเปล่าเพราะว่าขึ้นชื่อว่าซอมบี้เนาะมันจะน่ากลัวเหมือนในหนังหรือเปล่านะครับโอเคก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปสนุกๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนไปเจอกันในเกมเลยนะครับ
วันนี้พี่มีเว็บเติมเกมที่ปรับราคาใหม่แบบโหดมากๆ และอยากแอบบอกเพื่อนๆว่าเติมในเว็บถูกมากๆเลยนะฮะ คือเว็บ richmanshop.com สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเพียงล็อกอินด้วย Line Facebook หรือ Gmail ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะเมื่อเราคลิกมาหน้าเติมเกม จะมีเกมมากมายที่ให้เราเติมนะครับ ถ้าเป็นเกม Free Fire เราสามารถกรอก UID เข้าไป แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วก็มากดยินยอมนะครับ แล้วดำเนินการต่อเลย แล้วก็ทำการโอนเงินตามจำนวนและเวลาที่กำหนดแล้วคลิกยืนยัน สามารถติดตามคำสั่งซื้อผ่าน Line ที่ @richmanshop และที่สำคัญยังพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ
แล้วพี่โจให้
เราจะลงตรงไหนครับ
ไอจุดแดงๆคือซอมบี้นะพี่
โอเคโอเคโอเคหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนร่วมทีมนะครับหวัดดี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 มีใครเปิดไมค์ได้ไหมครับพอดีแบบว่าเราต้องการสื่อสารกันนะครับเฮ้ย
เฮ้ยพี่โจมีซอมบี้บนหลังคาด้วยเฮ้ยซอมบี้เต็มเลย
ไอเชี่ย ซอมบี้เต็มเลยไอ้ชาติ
เต็มเลยพี่
เฮ้ยน่ากลัว
มันเยอะมาก
กูกลัว
พี่โจ
กูกลัว
แรงแน่นอนผมมี AK แล้วผมมี AK แล้ว
เออใจมันเนี่ย
แต่ง ตีไม่น่าแรงหรอกพี่โจซอมบี้ยังโคตรกากอ่ะไอ้เหี้ย
เออกำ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 มันกำมันกำนี่ไง
โอ้ยเหี้ยฆ่าแล้วไม่ drop เลยด้วย ฆ่าแล้วไม่ drop เลยเลยอะพี่
นี่ไงซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอโอ้โหกูยิงขนาดนี้มันไม่ตายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 มาช่วยพี่หน่อย
อะไรพี่พี่จะตายเหรอ
โอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูยิงขนาดนี้ไม่ตายเฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย พี่คนยิงกันนี่ อันนั้นมันตัวบอสพี่บอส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 พี่โจตัวบอส
โอ้โห เฮ้ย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 มาช่วยหน่อยครับมาช่วยหน่อย ตายแล้วเหรอเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ย
ผมก็สอนแล้วมันให้ผมเลือก skill ตัวละครเนี่ยเรื่องนี้
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตัวนี้ตัวนี้ไอ้ไหนไอ้ไงมาเด้มาเด้ไม่ได้เคยหวั่นไม่ได้เคยเกรงกวนใครทั้งนั้นแหละ
เฮ้ย
อัพเลเวลก่อน
ตัวนี้มันไม่ตายพี่โจ
ได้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 ตัวไหนตัวไหนมามามาช่วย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 กันช่วยกันยิงช่วยกันยิงปั๊บ
อยู่เฮ้ยมันตายเฮ้ยของ
เอ้ยสวยสวยสวยมัน drop ของไอ้นี่คือซอมบี้หรือซอมบ้ากันแน่วะกระจอกเกินมาเจอกับพี่เรา
drop เต็มเลย จริงนี่โคตรกระจอกอ่ะ
เออ easy ว่ะ
มีคนพี่โจมีคน
มีคนตรงไหนวะ เฮ้ยน้องน้องน้องพี่เอาเองพี่เอาเองพี่เอาเองไอเนี่ยพี่เอาเอง
ด้านในโรงงานนี่ในโรงงาน
จ้า อุ้ยอุ้ยมันวิ่งได้มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วอุ้ยมันระเบิดได้ครับคนดูมันระเบิดได้ มาแล้วมาแล้ว ไอ้ไหนไปดิไปดิ ไอ้ไหนไปดิไปดิ ตาย นี่ไงตาย
สวยพี่โจสวยพี่โจระวังคนด้วยนะพี่มันไม่ได้มีแค่ซอมบี้กำกับนะพี่มันมีคนมีคนธรรมดาเลยเอ้ยเจ้าไอ้ซอมบี้ซอมบี้
นี่ไงตาย เอ้ย หล่อ เชดไอ้แน่ ฮะคนอยู่ไหนวะ เฮ้ยระวังระวังคนว่ะ
มันมี มันไม่ได้มันไม่ใช่มีแค่ซอมบี้กำกับนะพี่มันมีคนด้วย
เออว่ะ
อะไรวะ
ต้องการอันนั้นแหละ
อันไหนอ่ะ
ไม่รู้
อันนั้นแหละ ไม่รู้อ่ะ
ต้องอัพ skill ปืนก่อน
บอสเจอพี่โจผมเจอบอสอีกแล้วพี่
เอออยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนกำลังไปน้องพี่ยิงเองพี่ยิงเองพี่ยิงเองพี่อยากฆ่าว่ะ
ไอ้วัดมัน เนี่ยพี่โอ้โห
อ๋อนี่ไง นี่ไงบอสหล่อบอสหล่อบอสหล่อมาเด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  มาเดบอสหล่อบอสแค่นั้นเลยครับน้องบอสแค่นั้นเลยอ่ะ
ไอ้ พี่โจผมได้เกาะสามเลยพี่โจขอบคุณที่ยิงให้นะพี่
โอ้อ้าวเอาไม่ให้พี่เหรอน้องเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคนแต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องเอากระเป๋าก่อนไม่มีกระเป๋าเลย
เกาะสี่อ่ะ พี่โจเอ้ยพี่โจซอมบี้
เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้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 ยน้องน้องอุ้ยอุ้ยโอ้ยตกกระจายหมดเลยโอ้ย
ซอมบี้กำ
ดีนะที่แบบว่าสมาธิมันดีอะ
เฮ้ยมีแต่ซอมบี้กำอ่ะพี่โจเราแบบกินขาด
กำเกินไปหาคนหาคนเหมือนพี่จะเห็นคนเฮ้ยมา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 นี่มานี่มานี่บ้านฟางบ้านฟางบ้านฟางเหมือนพี่จะเห็นคนขึ้นมาตรงเนี้ย
แป๊บนึงพี่โจแป๊บ
ไม่แน่ใจว่าคนหรือเปล่า ว่าซอมบี้วะ
ใช่ใช่คน
ไอเชี่ยไอเชี่ยเชี่ย
มันจะยิงมันจะยิงผม
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันยิงพี่มันยิงพี่ โอ้ยน้อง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 ช่วยพี่ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยโอ้โหเชี่ยไอเชี่ยตัวข้างบนนี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่จัดการเองน้องน้องน้องถอยมาถอยมาพี่จัดการเองมันยิงพี่ขนาดนั้นนี่พี่จัดการพี่จัดการพอพี่คนเดียวพอเมื่อกี้พี่ไม่ตั้งหลักเฉยๆแหละ
เอ้ยตายเลย กี่ตัวไม่ยอมกี่ตัว เคพี่ เคพี่ยิงมันยิงมันให้ได้นะพี่
เออชิวชิว
ได้ปะพี่ได้ปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วพี่เห็นแล้ว
สวยพี่ ฆ่าได้ไหมพี่
ปั้งโอ้โหแม่งไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะมันแก่งระเบิดใส่พี่ว่ะโอ้โหบังอาจบังอาจลบหลู่ศาลเจ้าพ่อ
เอ้ยพี่มัน เอ้ยพี่โอ้ยโดนระเบิด
ไอ้พี่เอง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 เฮ้ยปล่อยดิเฮ้ยน้อง
มันอยู่หลังพี่พี่โจหลัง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 
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหลังเหรอหลังเหรอเออเชี่ย
เออหลังหลังหลัง
เออนี่ไงน้อง
โอ้มันตาย
easy เอ้าทำไมน้องตาย <laughs> ทำไมตายอ่ะน้อง
พี่โจรองเท้าตายบ้างพี่
ขอบคุณสลับของนะน้องขอบคุณขอบคุณอุ้ยสวัสดีครับสาวๆอันนี้คือสาวๆใช่ไหมครับเนี่ยเปิดไมค์ได้ไหมครับ แบบว่าคุยกับผมได้ไหมครับแบบผมพอดีเหงาอะครับ เฮ้ยโดบอสพี่เจอดูนะน้องงัดหัว
สวยพี่
ล้างขึ้นเตา ไม่ใช่เนาะ
คนละเรื่องพี่คนละเรื่องเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ย โอ้โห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 เชี่ยมันตายมันตายเอามันเกิดมาได้ดีว่าน้องใช่ปะ เกิด
เฮ้ยพี่โจ้ผมเจอตัวบอสสองตัวพี่แล้วผมมีแค่ปืนพก
เชี่ย กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยมาเร็วมาเร็ว
บอสสองตัว
มาพี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องรอกั้นหายใจไว้กั้นหายใจไว้เลยกั้นเลยกั้นเลยตอนเนี้ย
กันไหนจะหัวตายดิพี่โจ้
เออใช่เหรอเออใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ย
โอ้โหพี่โจ้โอ้โหโจ้ซอมบี้เขา
อย่าตายน้องอย่าตาย
เซ็ต
มาเร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาพี่มาช่วยแล้วใจเอ๋โอ้โหบอสโอ้โห เชี่ยโคตรเยอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่มาแล้วพี่มาช่วยแล้วเว้ย พี่มาช่วยแล้วเว้ย
ยิงมันยิงจะบอสยิงจะบอสไอ้เหี้ยอุ้ยมันจะไป
ถอยออกไปดิถอยออกไปดิถอยออกไปดิน้องถอยออกไปดิเดี๋ยวตาย ถอยออกไปดิโอ้โหแม่งมันก็โดนไอ้เหี้ยมาดิมาดิ พี่ลูกปืนทั้งหมดแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสอง ไอ้เชี่ยตัวอะไรน่ะโอ้โหโอ้โหไม่โคตรเยอะ มาดิมาดิตายหมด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 เอ้ยสวยสวยโอ้โห
สวยพี่สวยพี่โอ้ยถ้าเมื่อกี้พี่ไม่ช่วยผมนะพี่ผมตายแล้วเนี่ย
โอ้ธรรมดาบุญคุณมันก็มีแล้วไปละไปละเอา
ตายวง
โอ้ยตายเก็บของจนลืมดู เจริญพรนะโยม เฮ้ยคนไอ้เชี่ยคน
เจอคนนี่แล้วเหรอพี่
โอ้โหคนครับมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาอยู่ข้างบนนั่นนั่นนั่นมันวิ่งไปนี่ไม่หนีแล้วมันหนีแล้ว มันไปข้างบนนู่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 นเลย
เจอแล้ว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 
โอ้โหกระสุนพี่หมดว่ะ
นี่มันกลัวมันกลัวมันกลัวเรามันกลัวเรามันกลัวเราพี่มันกลัวเรา
หมดกลางคันครับน้องๆ เฮ้ยอะไรอ่ะกลัวเราเหรอเฮ้ยมีลูกปืน AR ไหมครับผู้สาวครับผู้สาวครับมีลูกปืน
พี่ครับ
AR ไหมครับ
เอ้ยอย่าทำเสียงไฟเอ็มใส่ผมพี่โจผมไม่ชอบอ่ะ
ไปขอลูกปืนหน่อยครับขอลูกปืนหน่อยครับมีเปล่าครับ
ยิงซอมบี้ดิยิงซอมบี้ดิพี่มัน drop ลูกปืน
พี่ก็ยังยิงอยู่แต่มันไม่มีลูกปืนเลยเนี่ย
หกสามหกสาม
มีซอมบี้ มีตัวลูกกระจอกอ่ะมีตัวลูกกระจอกเต็มเลยตอนนี้โอ้โหโอ้โหมันวิ่งเข้ามามันวิ่งเข้ามามาเด้มาเด้มาเด้
โดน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  ตายหมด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 
อุ้ยวิ่งเข้ามาคนน่ากลัวก็กลัว มาดิมาดิมาดิ
ไอ้โมรวยไงพี่มันรวย
เชี่ยเชี่ยโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยตัวบอสที่อะไรน้องตัวคนนี่แหละน้องไม่ใช่ตัวบอส
ไอ้เจอตัวบอสเจอตัวบอส
ตัวคนเลยแม่งยิงโคตรแรง
ไอคนมันต้องเอาอันนั้นยิง
เอ้ยดาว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 เรียบร้อย ตายตายตายพี่ซ้ำไปแล้วน้องพี่ซ้ำไปแล้วน้อง easy น้อง
พี่โจแข่งวิ่งกับผมเบาผมวิ่งโคตรไวอ่ะ
เชี่ยเชี่ย มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วเว้ย
ตาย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 
ตายป่ะตายป่ะเฮ้ย
สาวตายเฮ้ยโอ้เราจะไม่ปล่อยสาวตายตายสาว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 เนี่ย
เฮ้ยสาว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  สาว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 ไปเร็วไปเร็วไปช่วยสาวหน่อยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอไอ้ตัวยิงแล้ว
เดี๋ยวแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วไอ้เชี่ยนี่มึงยิงผู้สาวเหรอมึงเจอกู
โอ้โห มึงโดนแน่กูบอกให้แค่นั้นเลยน้อง เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้อง
โดน
ไอ้บอลทำไมกูไม่ใส่ว้าวว้าวน้องน้องฆ่ามันจ่อยบอมันฆ่ามันก่อนแล้วค่อยมาสุพีน้องน้องขี้ดันเข้าไปดันเข้าไปเร็วๆพี่จะตายพี่จะตายดันเข้าไปไม่ต้องเล่นเชิงกับมันดันไป
เคพี่ อะไรไอ้บอหมด
เอาดิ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 เออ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 เชี่ยเฮ้ยมาพี่สุพี่สุพี่เร็วว้าพี่ตายไป
ตาย ลังไว้ เอ้ยพี่โจ
ไม่เป็นไร
เชื่อใจผมไหมพี่เชื่อใจผมไหมแค่นั้นแหละ
ไปเอาไอ้บอลกับพี่ไปเอาไอ้บอลกับพี่พี่เสียสละชีวิตเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมข้าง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 ขวาน้องขวาซ้ายมือซ้ายมือมีซ้ายมือพี่บอกว่าซ้ายมือ
ตรงนั้นเหรอเอาสองตัว
โอ้โหเรียบร้อยเชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วหนาว
ไปแล้ว
พี่บอกว่าซ้ายมือไม่หันตั้งนานละเฮ้ยเอ้ย โอเคนะครับคุณดูก็ในโหมดซอมบี้ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะครับ <laughs> ว้าว ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับบอกเลยว่าตอนที่เรายิงมันไม่ตายสักทีนะพี่กลัวจริงตอนแรกๆเลยนะครับตอนหลังๆมาก็เริ่มชินแล้วนะครับกับความกลัวแต่ก็กลัวอยู่นะครับตอนที่มันเข้าใกล้ตัวเรานะครับ โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปหนีตายกับซอมบี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับและใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงทุกวันนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนไว้เจอกันแก๊งจอแจ๊ทั้งหลาย
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to.